สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมช่อง Gx Too กันอีกแล้วนะครับพี่ๆวันนี้นะครับผมพาพี่ๆมาสำรวจสำนักสงฆ์ร้างกันตอนกลางวันนะครับผมนะเนื่องจากว่าตอนกลางคืนเนี่ยก็เคยพาพี่ๆมากันบ่อยละผมก็อยากจะพาพี่ๆมาดูตอนกลางวันกันมั่งนะไปดูความหลอนของสถานที่ตรงนี้ ต้องบอกพี่ๆว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นวัดร้างเอ่อร้างมา สามสิบสี่สิบ ปีได้แล้วนะครับผม นะเดี๋ยวข้างในเนี่ยจะหลอนจะเฮี้ยนหรือว่าจะเป็นยังไงก็เข้าไป ลุยกันเลยดีกว่าไหม
ครับผม
ไปเดี๋ยวพาพี่ๆเข้าไปสำรวจดูข้างในกันเลย
ไปเลยครับไปครับ
ไป เป็นไงเพื่อนพร้อมลุยยัง
จัดไป
จัดไปนะ
ไม่เคยมามาครั้งแรกเหมือนกันวะมึงมาให้มาอย่างเนี่ย
เคยมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
นำไปเนี่ยไม่เคยมาเหมือนกันนะ
ไปสอนตรงไหนก่อน
ไปเดี๋ยวพามาดูศาลหน่อย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา ตามสอบเลยครับสอบจะมาครับผมไม่เคยมาครั้งแรก
นี่ครับพี่ๆศาลนะครับผม
ไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคนต่อไปเลยครับเพราะ ไม่ไหว
โหศาลเต็มเลย
อื้อหือ
อันนี้อะไรสอน
ศาล
อืม
ศาลเจ้าพ่อ
เป็นศาสตร์นะทุกคนเป็นศาสตร์เก่าที่เขาทิ้ง
ใช่ ศาลเต็มเลยครับพี่พี่ เบ้ไปลองไปทุบศาลดูดิ
ทุบศาล
ฮะกล้าไหม
เอาเลย
มึงนั่นแหละไปทุบศาลดูปะ
เอาเลย เดี๋ยวให้ดูข้างๆนะครับ
เหมือนพี่ก๊อตไงพี่ก๊อตดากอนอ่ะที่เขาทุบศาลอ่ะ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตเขาสุดนะเราไม่สุดพอ
เออ เราไม่สุดเหรอ
อืมเราสด
นี่นะทุกคน
ข้างข้างในมีอะไรไหมตัก
ข้างในมีมีคนเล่นปอกเด้งอยู่ด้วยเลย ไม่มีอะไรนะทุกคนข้างใน
ไม่มีอะไรแล้ว อือหือ
อืม ไม่มีรูปปงรูปปั้นเลยเหรอตัก
ตรงนี้แทงสนุกอยู่เลยเนี่ย
ฮะไม่มีรูปปั้นเลยใช่ไหม
ไม่มีรูปปั้นอะไรไม่มีเลยเนี่ยเขารูปปั้นไม่มีทุกคนมีแต่แค่
จริงๆจะมี
อันนี้นะ
รูปปั้น
อันนี้อะไรเนี่ย
ศาลาด้วย
อืมศาลา ก็เป็นศาลาที่เขาทิ้งนะทุกคน
ไปพวกเราตามมา
อันนี้อยู่แล้ว
มีตรงไหนอีกสอน
นี่ เดี๋ยวพาไปดูของเด็ด
อะไรนะ
พาไปดูที่ที่มันเฮี้ยนๆ พี่เห็นไหมเห็นศาลานู่นไหม
อ่ามีศาลาด้วยเหรอ
ไป มี
ตรงไหนอะที่ อ่า
ข้างในเป็นศาลา
หลวงพ่อมาผูกคอตายครับ
เอออยู่ข้างในศาลาอีกอีกหลัง อุ๊บอ๋อ
อ๋อตรงนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
ต้องบอกก่อนนะที่นี่มีเจ้าวาดผูกคอตายนะครับทำให้
ใช่
ทางลูกวัดเนี่ยอยู่กันไม่ได้
พี่เห็นไหมสถานที่วัดตรงนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ตีนเขานะครับผม
มันก็เลยกลายเป็นวัดร้างไปเลยทุกคน ก็ร้างมานาน
อ๋อ
พูดตีนข่าวไม่ได้สอน
ฮะ
พูดตีนข่าวไม่ได้
ทำไม
เท้าขาว เรียกคุณอ่ะ
เสียงแหบเลยว่ะเสียงแหบขึ้น
ตรงนี้เขาเก็บน้ำใช่ไหม
ใช่นี่เป็นแท้งน้ำ
ไม่มีน้ำหรือเปล่า
ตอนลองโดดโดดลงไปหน่อย
ไม่มีอืม ฮะโดดลงไปเลยเหรอ
น่าจะไม่มีน้ำ
น่าจะไม่มีน้ำ
ฟังเสียง อืม
ต้นไม้เยอะนะตรงเนี้ยแต่ว่าอากาศมันมันจะค่อนข้างจะอบอ้าว อันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นชมพู่ปะ
มา
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะไป
ทำไมแท้งนี่มันเอียงวะ หรือว่าทรงแบบนี้อยู่
อืมช่างทำไม่ดีป่ะ
อึ๊บอ่า
สงสัยช่างน่าจะทำไม่ดีแล้วมั้งสอง
อืมมีลวดลายด้วยดูดิ เหมือนเหมือนเป็นพญานาคนะ
อันนี้มัน อ๋อใช่ใช่พญานาค
เขาทำเป็นลายพญานาคพี่
ดูดิทุกคนนี่นี่ก็จะเป็นหัวพญานาคพัน
นี่
ทุเรศ
พันอะไรมาผสมกันก็ไม่รู้
ฮะอันนี้หัวพญานาคเหรอ
ทุเรศมากเลย
ดูดิหัวพญานาค
อย่าไปจ้างช่างมันเลย
ยังกับหัวปลา
เหมือนหัวปลาทูเลยนะทุกคนดู
ซักเกอร์
พญานาค
โห
มีเกียรติเลยนะ
อันนี้หลุมอะไรไม่รู้พี่
หลุมมรณะ
น่าจะเป็นหลุมน้ำมาก่อนหรือเปล่าเนาะ
ไอ้ทิ้งขยะปะหลุมทิ้งขยะ
เอออาจจะเป็นหลุมหลุมทิ้งขยะ
หลุมหลุมรักหรือเปล่า
แล้วคุยเหรอ
ฮะ ไอเสียงเสียงใครเดินวะ
เราก็ไม่ได้เดินนะ
มีเสียงคนเดินมาตัก
มีเสียงเนี่ย เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ปะ
ข้างในหรือเปล่า
เลยดีกว่า
โอ้ เนี่ยเนี่ยเบเนี่ยตอนเนี้ยดูไว้นะ เนี่ยตอนเนี้ยที่มึงจะต้องปีนเนี่ยดูไว้นะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้มันง่ายไป
ฮะตอนนี้ปีนง่ายไปใช่ไหม
ตอนนี้มันง่ายไป
ตอนนี้มันง่ายไป
มันหักได้ไงสอนเนี่ย
อ๋อในในในอนาคตนี่มึงจะปีนไหมตอนเนี้ย
มันนอนเกินเนี่ยแล้วก็
โอ้ยชินตา ตายไปยังไม่ตื่นเต้นเลย
อืม
ตอนที่เรายังไม่ตายเราต้องรีบปีนก่อนนะก่อน
เดี๋ยวคน คนดูบอกทางดีๆมีปุ่งไม่เดินกันมาทางนี้แล้ว
ไม่จะพาลิซ่าเลยนะนอนลิซ่าอยู่
โอ้โหประตูพังหมดเลยอะพี่
อ๋อนี่ประตูห้องน้ำใช่ไหม
ประตูห้องน้ำจ้ะ นะมันน่าจะเด็กวัยรุ่นแล้วแหละหรือไม่ก็เพจพงเพจผีอะพี่เข้ามาถ่ายกันอะ
อืม ทางนี้เลย
มีแล้วเหรอ
มีเพจผีเข้ามาถ่ายกันเยอะ
อ๋อมีขี้บุหรี่ด้วยนะ
โอ้มีน้ำเต็มอ๋อใช่น้ำปะ
น้ำน้ำน้ำ
เออน้ำอาบน้ำได้เลย
มีบุหรี่บุหรี่ไม่รู้ว่าสอนมีเด็กเข้ามาเล่นยาอะไรไม่รู้
เออ
เหมือนมีคนมาทำความสะอาดอะตักสถานที่ตรงนี้
สะอาดมากเมื่อกี้มีขี้บุหรี่ด้วย ไม่มีคนไม่มีคนเข้ามานะ มีน้ำด้วยประเด็นอะ
เออยังยังสะอาดอยู่เลยนะ นี่เขาเขียนว่า
ฮะ
ลูกบิดใช้ได้
ลูกบิดใช้ได้
มันใช้ได้ตรงไหน
ไหน
เอ้ยนี่ห้องน้ำอีกใช่ไหม
อืม
มีซองหลีด้วย
ทำมีซองหลี่เหรอ
เออซองหลีนะ ซองบุหรี่
มีน้ำเต็มวะไอ้สอนกูว่าคืนนี้แม่งนอนนี่ดีกว่ามีน้ำน้ำพร้อมไหมเนี่ย
เออ
โอ้โหทุกคนน้ำ
จริงป่ะ
น้ำก็
น้ำใสมากเลยนะครับ
อ่ะ
เนี่ยน้ำก็มีเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูเล่นด้วยอะไรวะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรมาจากไหนอะ
เสียงอะไรสอน
ไม่รู้ดิเหมือนมีอะไรตกลงมาบนหลังคาหึ เฮ้ยทำไมขยับเอง พี่มันขยับเอง ประตูขยับเอง มีเส้นเอ็นมาวะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเส้นเอ็นนะเฮ้ย เฮ้ย เอาละเริ่มแล้วพี่บรรยากาศเริ่มได้แล้วครับผม เริ่มตึงแล้วนะครับตอนนี้ ฮะตึง
ไม่นอนละตอนแรกว่าจะนอนที่นี่นะไม่นอนละ
อืมตึงอะไรตึงเครียดพี่ ไปเราไปดูจุดพีคกันดีกว่าจุดที่ เอ่อหลวงตาผูกคอตายนะครับผม
พวกเขาตายนานแล้วสอน น่าจะมา
ผูกคอตายเอ่อ
สิบปีแล้วมั้ง
สามสิบปีได้แล้วตัก
อืม
บอกเลยตึงแน่นอน
ตึงเปียกเลยใช่ไหม
ตึงเปี้ย เรายังไม่ได้ถ่ายข้างหน้านั่นเลยนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายนะ
เป็นพระพุทธรูปไปด่วนไหม
ข้างหน้าเป็นเป็นรูปใหญ่
ฮะ ไปเดี๋ยวพาพี่ๆเข้าไปดูพระพุทธรูปก่อนไหมก่อนที่เราจะเข้ามา ไป เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูที่เขาผูกคอตายกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูพระพุทธรูปกันก่อน
มันเดินก็แจ๋ว
บ้านน้องหมีปะ เฮ้ย
เมื่อกี้อะไรวะ
เฮ้ย ไม่รู้ดิ
มันมีเสียงอยู่ด้านในอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน
นะเอาไว้ก่อน พาดูพุทธรูปก่อน
นี่เลย
เป็นพุทธรูปที่นานมากนะเพราะสีเสยลอกหมดแล้ว
โอ้โห
นี่ทุกคน
สะเก็ดทองนี่ออกมาจาก ร่างกายเลยนะดูดิ
มันทองชุบด้วย ไม่ใช่ทองแท้นะ นี่นะทุกคน
โอ้โห
อืม
เหมือนเขาใช้สีธรรมดาทานะ
เออ
นานมาก
สีมัน
ดูได้แบบเหมือนคราบออกมานะ
เออสีมันไม่ได้มาตรฐานเลย
มันสภาพ ไม่ไม่ใช่มาตรฐานมัน
คาถาบูชา
ฮะ
มันอยู่คือมันนานแล้วสอน
พระศิวลี
นานแล้วใช่ไหม
มันหลายสิบปีแล้วว่าไม่ใช่มาตรฐานแล้วมันหลายสิบปีมันก็เลย อย่างว่าเสื่อมตามกาลเวลา
อืมแต่ว่ารูปใหญ่มากๆเลยนะ
ใหญ่จริง
นี่เป็นอะไรนะคาถาบูชาเหรอ
ใช่ใช่
คาถาบูชาพระศิวลี
สีวลีนะ แต่ว่าน่าจะมีใครบูชานานแล้วดู
ใช่ล้างมานานแล้วอ่ะ
ล้างมานานแล้วมีใครมาบูชานานแล้วดูดิ
อืม
มาดู กระถางธูปกระถางดอกไม้นะ
อืม นี่ตรงนี้มีศาลด้วย
โอ้มีสัก
เห็นไหมข้างในมีศาลพ่อปู่
อ๋อเดี๋ยวไว้ใส่
พ่อปู่ชีวก
นี่นะทุกคน
ใช่เหรอ
อืมไม่รู้ว่าพ่อปู่ยังอยู่หรือเปล่านะดูดิรกขนาดเนี้ย
ข้างในนะ รกมากเลยนะ
อืม พ่อปู่ยังอยู่บ่ตัก
ลองขึ้นไปถามดูดิ ลองขึ้นไปถามดูก่อน ถามว่าเขายังอยู่ปะ
อยู่อยู่
เฮ้ยพ่อปู่ มีอะไรนะงูเหรอ
ปู่ยิ้มเลยอะ
ตรงเอวมีงูเหรอ
ใช่เหรอ
เออ เหมือนกับตรงนั้นนะมีงูอยู่อะ งูพันตัวพ่อปู่อยู่อะ
เหมือนพระปู่ถืองูอ่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยเจองูกันเยอะมากเลยหลายรอบเลย
แถวๆนี้นะ
ใช่ ทุกเกือบทุกครั้ง ไปเข้าไปดูจุดพีคกันดีกว่า
ก่อน ส่วนอะไรก็นำไป
ไม่ไฟ
ข้างในข้างในข้างในเราสอนที่
เนี่ย
ใช่ใช่
เขา ที่มีหลวงปู่ผูกคอตายเจ้าว่านะ
อืม ใช่
สอนหนามหนามหนาม
หนาม
หนามเจมสอง มึงไปไม่ถึงเลยดี
โอ้ย
เดี๋ยวทุกคนจะพาเข้าไปดูข้างในนะ ที่ที่ที่เจ้าว่าผูกคอตายนะ จริงๆวัดพวกนี้ถ้าไม่มีคนผูกคอตายน่าจะเป็นวัดที่
อันนี้ไม่ใช่กุฏิใช่ไหมสอน
ใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะนะ
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นกุฏิแหละที่พระนอนอ่ะ
อืม
อ่ะเบสถือให้หน่อยดิ
อ๋อ
ทำธุระแป๊บ
ต้องถ่ายมาสอนเป็นตุลา <laughs> ติดเหลี่ยงแล้วสอน
ท่อท่อแตกใช่ไหม ท่อน้ำรั่ว
ข้างในทุกคนผมไม่เคยเข้าไปเหมือนกันข้างใน เข้าไปเข้าไปเลยเบรกเข้าไปบุกเลย
แมวไปด้วยกัน
มีอะไรสอนสอนรับไปก่อน
มีอะไร ให้กูจัดการเลยใช่ไหม
อืม
การ
ไป
เปิดเปิดประตูเข้าไปเจ้าวัดโดนขี้คอแล้วหรอ
สาธุเด้อดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในสำนักสงฆ์ร้างแห่งนี้ถ้าดวงวิญญาณทั้งหลายยังอยู่ ช่วยมาจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนผมทั้งสองคนได้ชื่นใจด้วยนะครับ
ชื่นใจเลยล่ะ
ต่อไปครับ
กลัวจะไม่ชื่นใจดิ
นะ
วันนี้มาพิสูจน์เนี่ย
มาจัดหนักๆให้เพื่อนผมหน่อยเด้อ เฮ้ยเบสเดี๋ยว มึงเห็นไหมป้ายบอกว่าอะไร
อ๋อระวังหัว
ระวังหัวขาดนะ
ไหนป้ายอะไร
นั่นน่ะเขาเตือนว่าระวังหัวขาด
ลองหัว
ระวังหัวไม่มีขาดอะ
หัวจุดจุดจุด ลองหัวว่าคือลองชนมาผมอยู่ไม่ได้นะบ้านนี้ทุกคนมันต่ำมากเลย
ไม่บ้านมันทรุดแล้วมันจะล้ม
เอออีกไหม
เสียงอะไรวะ สองทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สะดุ้งเลย
เจ้าว่า เจ้าว่าครับ
ตรงไหนที่เราแขวน
ตรงไหนอ่ะ
ใช่ตรงนี้หรอ
ฮะ
นี่
นี่เหรอที่เขาแขวนคอตาย
ใครเล่นอะไรวะ
อะไร
เจ้าว่าเล่นเหมือนเด็กเลยวะ ใช่หรออย่างนี้เหรอใช่
ก็ดูดิน่าจะตรงนี้แหละ ที่เขาผูกคอตายอ่ะใช่ไหม
จะมันรับ
เจ้าอาวาสใช้จีวรผูกคอตายไงพี่
มันรับแรงคนได้เหรอวะสอน
รับได้ดิมึงลองเอาคอไปดูดิ ไหนเบะถือดิจะลองดูดิ
นี่นะสอนก็จะสาธิตวิธีการผูกคอ อะไรวะ ใครประตู
ประตูขยับ
หน้าต่าง
สอน
หน้าต่างขยับ
เออหรือว่าเราล้อเล่นกับท่านเยอะเลยวะ
แม่งฝุ่นเยอะมากเลย
นี่สอนจะสาธิตวิธีการผูกผูกคอให้ดูนะ ฮึบฮึบถ้าลงไม่ได้กูไม่ช่วยนะสอน อืม
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปเร็วอีก ไม่สาธิตดีกว่าเดี๋ยวพามาดู ไม่ใช่เปิดมา เจ้าอาวาสนั่งยองๆนี่ทำไม ฮะ
มาทำไม อะไรวะ ทำใจไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
มีคนดึง มีคนดึง มีคนอยู่ข้างใน
อะไร
ลูกของข่าว
โอ้โห
ไปดูพาพี่ไปดูดิลูกของข่าว
นู่นโอ้โหนู่นนู่น
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
จะได้ถือ
อะไรวะสอน
ไม่รู้ป้องปังป้องปังเยอะไปหมด
เจ้าว่าเล่นแล้วไง
ไหน ไหนข้างลูกข้างข่าวอยู่ปะ
นี่
โอ้โห เบ้ไปคว้าตัวมาตัวหนึ่งดู
นั่นนี่
ค้างคาวกัดคนไหมตัก
กัด
กัดเหรอ
ลองกันเรียนเหี้ยป้า
กัดเจ็บไหมมึงวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฮะ
ฟังไม่ครบเลย
กัดแล้วแบบเป็นไอ้นี่นะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
จะเป็นโรคเป็นอะไรไหม
มนุษย์ค้างคาว
ไม่ยุ่ง
ไม่ไม่เราจะเป็นติดติดเชื้อติดอะไรได้ไหม
ติดดิมีติดมีสิทธิ์นะอย่ายุ่งกันดีกว่า
จริงเหรอ
อืมทางที่ดีนะ
นี่ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างหลังนี่เล่นกายกรรมข้างล่างตัวล่าง
เอาตักถือไว้ดิเดี๋ยวไปจับให้ดู
สองตัวล่างสอน ตัวล่างเล่นกายกรรมเลยบนหัวตัวหนึ่ง
กลัวมันกัดเราแล้วแบบเราจะติดเชื้อเอาอะดิพี่ ใช่ไหมมัน
ไม่ยุ่งดีกว่า
มันจะกัดเราเลือดซิบป่าวะ
ไม่รู้ดิ
แต่มันกัดแน่นอน
สูงเข้าเลย ไม่ได้ไป
ไม่จะให้พี่พี่ดูลักษณะของเขา ไอ้ช่วยดูด้วยนะเดี๋ยวงูเลื้อยออกมา
อืม
เอา
ไม่อยู่แล้ว
ไปเท่าไวเลย
ช่างดื้อนะใกล้เตี้ยมอ่ะ
นี่ เอานี่เต็มเลย
อะไรวะ
ข้างข้าว
อืมมืดตึ๊บเลยวะ
ถ่ายไว้นะถ่ายไว้นะ
ทางไหนอยู่มืดตึ๊บเลยวะ
เดี๋ยวไปจับให้
ได้ป่ะ
ได้ได้
เฮ้ยได้เลย วางข้างนอกข้างในมืดใช่ไหมเลย ได้เลยทุกคนได้เลยนะสอน
โอ้
เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย ตกใจข้างข้าวกับลุด
ไหน
อุ๊ย
ออมกัดนะ นี่ทุกคนมันอาปากอย่างนะสอนเอานิ้วใหญ่ไป
แป๊บแป๊บเฮ้ย
ค้างคาวแม่ไก่น่าจะตัวใหญ่นะสอน
นี่ไม่ใช่ดิ
นะพี่ๆดูนะพี่นะ ลักษณะของค้างคาวนะครับผม นะหาดูไม่ใช่ง่ายๆนะครับพี่
ง่ายเราจับดูอะ
ๆพี่ดูดิ พี่ดูดิ
ส่วนเอาแบบจุบจุบมันจุบ เจ้าว่า
ประตูปิด
ประตูปิดเองนะอ้าวเฮ้ยเออว่ะเพิ่งสังเกตให้ประตูปิด
เมื่อกี้เราเปิดประตูไม่ใช่เหรอสอน
เฮ้ยทุกคนสังเกตดูดิค้างคาวมันมีหูสองชั้นนะ ดูดิมีหูชั้นนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ย สอนสอน ไปดูดิไปดูดิ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย มึงดูข้างในมีคนอยู่อ่ะ ระวังระวังระวัง ยังไงวะ
ไม่มีใครเลย
เมื่อกี้มันเปิดเปิดปิดปิดได้ไงอ่ะ
ไม่มีใครเลย
มานี่ละ
ไม่มีใครเลยเหียนจัด
เจ้าวาด ถ้าท่านมีอยู่นะออกมาปากระตู ปากระตูเราเห็นด้วยนะ
บอกกันในรอบนี้ถ้าประตูอันนี้มันขยับมันขยับได้นะ
ใครอยู่นอกหน้าต่างวะสอน ดูดิ
มีใครบ้างเว้ย ก็ไม่มีนี่หว่า
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
เอาไงดี
เสียงมันจะไหนวะสอน
ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดอะ
เราจะพาทุกคนดูพระนะ มีสอนพระเต็มเลย นี่ทุกคน นี่พระอันนี้ป่ะพระเจ็ดไอเอ่อที่นี่
พาปางนอนเนี่ย
พระปาง นี่นะทุกคนนะ
ขออนุญาตจับหน่อยเด้อ แต่ว่าอายุของพระเนี่ยน่าจะเก่าแก่มากอะพี่ เบมเบมเล่นอะไร
อะไรกูอยู่นี่
อ่ะ สอน เฮ้ย
สัตว์มึงอยากเอ้ยโทษโทษโทษ มึงอยากออกมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูถอดยันให้
เป็นยันใช่ไหม
มา
ยันเหรอ
ยันกันผีเนี่ยแหละ
แปะในหน้าผากเลยสอน
อะไรนะแปะหน้าผากกูเนี่ยนะ
<laughs> ผีจะมาหามึงไง ว่าอย่าดึงว่าอย่าดึง
เธอดิ
<coughs> จะดึงเหรอ
พี่เพื่อนครับ
ไอ้บ้า
ไม่ได้จับเลยนะเมื่อกี้
เออ มันก็ไม่มีอะไรนะทุกคน
เฮี้ยนเกินไปแล้วมันจะเฮี้ยนเกินไปแล้วพี่ มันจะเฮี้ยนเกินไปแล้ว
สอนถ้าว่าตอนคืนนี้เฮี้ยนเฮี้ยนกว่านี้แน่นอน
คืนน่าจะหนักกว่านี้กูว่า เอาเอาไงนี่ทุกคน สองก็จะโชว์วิธีติดยันนะ ยันเรียกผีกลับบ้านนะ แล้วสอนเจออะไรวะ
อยู่นะว่าจะไปเลยนะ
ไม่ละ เหมือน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 ว่ะ
เหมือนใช่ไหม
เหมือนคนบ้าว่ะ
เหมือนคนบ้าแล้วกูว่าแล้วแหละ ตอนนี้ผมได้ถอดยุงถอดยันออกหมดแล้วพี่ยังเหลือแผ่นหนึ่ง
นะ
ยันพวกนี้มันต้องบอกว่ายันพวกนี้มันยันกันผีหมดเลยนะพี่นะ
แล้วใครเขียนแล้วหรอ
ไอ้ นี่อันหนึ่งถอดได้หมด ว่าถอยทับดีกว่าไหม มันจะตึงแล้วมันจะเฮี้ยนกันไปละ
กูว่าคืนถ้าคืนมีโอกาสเรามาคืนน่าจะเฮี้ยนหนักกว่านี้นะ
อืมถ้ามีโอกาสนี้เรามาพกเปเลยสอน
ถูกเปมั้ย
ถ้ามึงเฮี้ยนจริงมึงขยับประตูอีกทีดิ
เงียบกริบ
ถ้าเฮี้ยนจริงขยับประตูให้ดูอีกทีดิ ไปไป
อยู่ไม่ได้ ไปแล้ว
เอาไงสอน โหขอนั่งหน่อยเถอะ นั่งก่อน
แผ่นถอยทับดีกว่า ถอยทับดีกว่า
ไง
หัวใจจะวายพี่ กลับดีกว่าไหม
กลับดีกว่าแต่ว่า <coughs> ว่าถ้ามีโอกาสอะ
มากลางคืน
บางคืนมานอนแม่งเลย
อืม
ดูซิว่ามันจะมันมาออกมาเราเห็นไหม
เออ
ตอนนี้เราได้ยินแต่เสียงไงเราไม่เห็นตัวมันจริงๆอะ
ใช่ เอางั้นดีกว่าไหม
เอางั้นดีกว่าเราไม่รู้เป็นตัวอะไรแน่วะไม่รู้มันใช่เจ้าอาวาสป่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเรามาถ่ายตอนกลางคืนให้พี่ๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ดูบรรยากาศตอนกลางวันนะพี่นะมันยังหลอนขนาดนี้ ตอนกลางคืนมันจะหลอนขนาดไหน เนาะโอเคพวกเราทั้งสามตัวขอแผ่นกลับบ้านก่อน
ใช่ อ่ะ
ขอแผ่นกลับบ้านก่อน
โอเค
ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศตอนกลางคืน โอเคครับผม